ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูน้ำตาลนะคะ วันนี้ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของธงไตรรงค์และเพลงชาติไทยนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ นักเรียนลองสังเกตภาพต่อไปนี้กันดูก่อนค่ะ 3 ภาพนี้นักเรียนเห็นสังเกตเห็นสัญลักษณ์สำคัญใดคะในภาพ นั่นก็คือธงชาตินั่นเองนะคะ นักเรียนเนี่ยจะพบธงชาติไทย ในสถานที่ใดบ้าง แน่นอนถ้าเรามาโรงเรียนนะคะ เราก็จะต้องเจอธงชาติอยู่บริเวณด้านหน้าเลยใช่ไหมคะ โดดเด่นมากเลยก็คือธงชาติไทยนะคะ สูงตั้งหง่านะคะ อยู่ที่เสาธงนั่นเอง ก็คือโรงเรียนนะคะ จะเจอได้ก็คือโรงเรียน แล้วก็ที่ไหนอีก สถานีตำรวจนะคะ โรงพยาบาลนะคะ รวมถึงสถานที่ราชการต่างๆนะคะ ก็จะมีธงชาติไทยนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้านั่นเอง ทีนี้เรามารู้จักกับธงชาติไทยให้มากขึ้นนะคะ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ธงชาติของเราเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ อันนี้เลยคือธงผืนแดงเกลี้ยงนะคะ ก็คือทั้งผืนเนี่ยมีแต่สีแดงนะคะ ก็เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ พศ 2199 นะคะ ถึง พศ 2325 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะธงชาติไทยเนี่ยก็มีอะไรเพิ่มขึ้นมา จากผืนแดงนะคะ ธรรมดานะคะ เป็นผืนแดงเรียบๆนะคะ ก็มีรูปวงจักรนะคะ สีขาวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือรูปวงจักรนะคะ สีขาวอยู่บริเวณตรงกลางเลยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะธงชาติผืนนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 นั่นเองค่ะ พศ 2325 นะคะ ถึง พศ 2352 ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นธง ผืนแดงเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี วงจักรเนี่ยสีขาวอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีรูปช้างเผือกนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเป็นสัตว์ประจำชาติไทยของเรานะคะ อยู่ตรงกลางนั่นเองค่ะ อยู่ข้างในของวงจักรสีขาวนะคะ ซึ่งธงชาติผืนนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 2 ค่ะ ตั้งแต่พศ 2352 นะคะ ถึงพศ 2394 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะธงผืนแดงนะคะ เป็นธงผืนแดง แล้วก็มีรูปช้างเผือกนะคะ หันหน้าไปทางเสาธงนะคะ หันหน้าเข้าหาเสาธงอยู่บริเวณตรงกลางผืนเลยนะคะ เป็นตัวใหญ่แล้วก็ วงจักรสีขาวเนี่ยก็ได้หายไปแล้วนะคะ เหลือเพียงรูปช้างเผือกเท่านั้นนะคะ ซึ่งธงชาติผืนนี้เกิดขึ้นเมื่อพศ 2394 นะคะ ถึงพ.ศ. 2459 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็ เป็น ธงนะคะพื้นก็เป็นสีแดงนะคะ มีรูปช้างเผือกทรงเครื่องนะคะ ทรงเครื่องก็หมายถึงว่ามี การตกแต่งนะคะ หรือว่า มีอุปกรณ์ นะคะ เครื่องตกแต่งเนี่ยให้ช้างเผือกนะคะ ให้ดูมีสีสันแล้วก็ดู น่ามองขึ้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เขาจะเรียกว่าช้างเผือกทรงเครื่องค่ะ ยืนบนแท่นนะคะ หันหน้าเข้าหาเสาธงค่ะ อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งธงผืนนี้นะคะ เกิดขึ้นในรัชกาลที่ 6 ค่ะ พ.ศ. 2459 นะคะ ถึง พ.ศ. 2460 ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเริ่มนะคะใกล้หน้าตาคล้ายๆกับธงชาติในปัจจุบันแล้วนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นรูปธงแดงนะคะ สลับกับสีขาวนั่นเองค่ะ จะมีทั้งหมด 5 ริ้วนะคะ ก็คือ ริ้วแรกก็คือเป็นสีแดงอันเล็กนะคะ ต่อมาเป็นสีขาว แล้วก็เป็นสีแดงใหญ่นะคะ แล้วก็เว้นเป็นสีขาว แล้วก็เป็นสีแดงนะคะ เส้นเล็กลงมานะคะ เท่ากับเส้นบนธงนี้นะคะก็เกิดขึ้นในรัชกาลที่ 6 กันค่ะ พ.ศ. 2460 นะคะ ต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนกับธง เมื่อตาเหมือนกับธงชาตินะคะ ในปัจจุบันแล้วนะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ โปรดเกล้าให้ใช้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยค่ะ ธงไตรรงค์นะคะก็คือมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยสีแดง สีขาวนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ รวมเป็นทั้งหมด3สีนะคะ ซึ่งธงไตรรงค์นี้นะคะก็ใช้อยู่ในปัจจุบันค่ะ จากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ พ.ศ. 2460 เนี่ย ก็ใช้เรื่อยมาเลยค่ะ จนถึงปัจจุบันนะคะ อย่างที่นักเรียนเนี่ยได้เห็นกันนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะ จากภาพดังกล่าวเป็นภาพอะไร ก็คือธงชาติไทยนั่นเองค่ะ เพิ่งเรียนกันไปนะคะ ธงชาติไทย แต่ว่าธงชาติไทยเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ธงชาติไทยนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึง3สถาบันหลักของประเทศไทยเรานั่นค่ะ ก็คือ ชาติ ศาสนา และก็พระมหากษัตริย์นะคะ ธงชาติ3สีนี้นะคะ ชื่อว่าธงไตรรงค์ใช่ไหมคะ ไตรก็แปลว่า3นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของเราเลยนะคะ ที่แสดงถึง3สถาบันหลักนะคะ ก็คือชาติ ศาสนา และก็พระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ธงชาติไทยในปัจจุบันมีลักษณะเป็นอย่างไรเรียนกันไปเมื่อสักครู่นะคะลองดูธงชาติในปัจจุบันมีลักษณะก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ธงชาติมีทั้งหมดกี่สี3สีนะคะเน้นย้ำกันอีกครั้งนะคะก็คือสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงิน สีแดงธงชาติไทยเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงชาตินะคะที่เป็นเอกราชนะคะธงชาติไทยเรียกว่าธงไตรรงค์นะคะคือชื่อของธงชาติไทยเราเนี่ยก็คือธงไตรรงค์นั่นเองค่ะซึ่งมี3สีเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึง พระมหากษัตริย์นะคะอย่าลืมกันนะคะ ทีนี้เวลาเราจะเคารพธงชาติเนี่ยหรือว่าเวลาเราได้ยินเสียงเพลงชาติเนี่ยนักเรียนจะได้ยินเสียงเพลงชาติ ในเวลาใด นักเรียนจะได้ยินนะคะเพลงชาติเนี่ยในเวลาใดเอ่ยก็คือในเวลา 8 โมงนะคะ 8:00 น.นะคะและเวลา 18:00 น.นั่นเอง ก็คือในช่วงเวลาเช้าใช่ไหมคะ 8 โมงเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะตอน 6 โมงเย็นนั่นเองค่ะเราจะได้เสียงธงชาติกันนะคะเมื่อนักเรียนเนี่ย ร้องเพลงชาติไทยได้หรือเปล่าแล้วก็ร้องได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะดังนั้นเดี๋ยวคุณครูน้ำตาลนะคะจะให้นักเรียนเนี่ยไปรับชมกับวิดีทัศน์นะคะเพลงชาติไทยนะคะบนแผ่นดินรัชกาลที่10กันค่ะเดี๋ยวเราไปดูไปรับชมวิดีทัศน์นี้กันเลยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมด้วยเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับวิดีทัศน์นะคะเพลงชาติไทย เมื่อนักเรียนเนี่ยได้ยินเสียงเพลงชาติไทยนะคะเราควรทำอย่างไรเอ่ยเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเราได้ยินเสียงเพลงชาติไทย แน่นอนนะคะเราต้องยืนตรงเคารพธงชาตินะคะอย่างสงบนิ่งไม่ยุกยิกนั่นเองค่ะ ความสำคัญของธงชาติไทยและเพลงชาติไทย ก็คือธงชาติไทยนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทยนะคะส่วนเพลงชาติไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของไทยและเป็นการปลูกฝังให้คนไทยเกิดความสามัคคีรักชาติและยอมเสียสละเพื่อชาตินั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเขามีคำถามถามนักเรียนนะคะเมื่อได้ยินเพลงชาติไทยนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร คุณน้ำตาลได้บอกไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็คือเราต้องหยุดกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วยืนตรงเพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพนั่นเองค่ะอย่างคุณครูน้ำตาลนะคะไปเดิน700ไร่ใครเคยไปเดิน700ไร่บ้างเอ่ยตอนเย็นๆนะคะเวลา6โมงเย็นนะคะหรือ 18:00 น. เนี่ยจะมีเสียงธงเสียงเพลงชาติขึ้นมานะคะคุณครูน้ำตาลกำลังจะเลือกของอยู่เนี่ยก็ต้องทำไมก่อนหยุดกิจกรรมนะคะตรงนั้นก่อนแล้วก็ยืนตรงนะคะเพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของธงไตรรงค์และเพลงชาติไทยเดี๋ยวคุณน้ำตาลจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะธงชาติไทยมีทั้งหมด3สีนะคะก็คือสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะคะเราจะเรียกธงชาติไทยนี้ว่าธงไตรรงค์นั่นเองค่ะส่วนเพลงชาติไทยนะคะก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกราชนะคะของไทยค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูงานนะคะวันนี้คุณครูน้ำตาลขอฝากงานไว้1ชิ้นงานนะคะเดี๋ยวงานอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็คืองานของเราในวันนี้นั่นเองค่ะให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีธงไตรรงค์นะคะลงในช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนี้เห็นไหมคะวาดภาพระบายสีธงไตรรงค์นะคะให้ถูกต้องแล้วด้านล่างนะคะก็จะมีข้อความเห็นไหมคะให้นักเรียนเนี่ยติ๊กถูกในข้อความที่บอกถูกต้องนะคะอย่างข้อที่1เนี่ยแถบสีขาวหมายถึงชาติใช่ไหมเอ่ยถ้าใช่ติ๊กถูกถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้นะคะไม่ต้องทำอะไรเราจะติ๊กข้อที่ถูกเท่านั้นนะคะพร้อมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะบริเวณด้านล่างให้คุณน้ำตาลด้วยนะคะอย่าลืมค่ะ แล้วก็ส่งนะคะ ส่งงานนะคะ วิธีส่งงานก็คือให้นักเรียนนะคะ ส่งงานไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ที่เขียนว่าแสดงความคิดเห็นนะคะ ที่ปกติแล้วเนี่ยครูน้ำตาลเนี่ยจะให้นักเรียน เขียนเป็นชื่อนามสกุลใช่ไหมคะ เวลาดูคลิปวิดีโอแล้ว แต่เวลาที่มีงานนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยส่งใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พร้อมกับแนบงานเนี้ยค่ะ ลงใต้คลิปเดี๋ยวครูน้ำตาลจะทำตัวอย่างไว้ให้ดูนะคะ ค่ะไงวันนี้นะคะครูน้ำตาลก็ขอฝากนะคะ งานไว้1ชิ้น แล้วก็ขอฝากความรู้เรื่อง ธงชาตินะคะ และเพลงชาติไทยไว้ให้นักเรียนด้วยค่ะ วันนี้คุณน้ำตาลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างการส่งงานนะคะ อย่างเช่นงานชิ้นนี้นะคะ สมมุติว่าคลิปวิดีโอนี้มีงานนะคะ ก็ให้นะคะผู้ปกครองนะคะ คลิกไปที่แสดงความคิดเห็นตรงนี้เห็นไหมคะ ที่เราเคยส่งรายชื่อกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าคลิปไหนมีงานนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ คลิกตรงบริเวณที่เป็นกล้องตรงนี้นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์กล้องตรงนี้ คลิกเข้าไปก็จะเข้าไปในไฟล์ภาพของเรานะคะ แล้วก็หางานค่ะ ชิ้นงานของเรานะคะ ที่เราจะส่งอย่างเช่นวันนี้นะคะ เป็นชิ้นงานนี้ แล้วก็กดคำว่าเลือก เลือกเสร็จนะคะ ตรงนี้นะคะก็เขียน ชื่อนะคะของเด็กเนี่ยเพิ่มได้ ก็เขียนไปเลยค่ะ สมมติ เด็กหญิง เด็กหญิง จุดๆๆๆๆนะคะ แล้วก็ ชั้นอะไรนะคะ เลขที่ด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ แล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการส่งงานนะคะ ใต้คอมเมนต์ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ